จากข้อสงสัยของทีมงานว่าบริเวณพื้นที่ตำบลลำพญากลางและตำบลลำสมพุงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีจะปรากฏแร่ทองคำหรือแร่อื่นๆที่มีค่าทางเศรษฐกิจหรือไม่ ทางด้านนางวันเพ็ญพรหมรังสรรค์ซึ่งเป็นราษฎรในหมู่ห้าตำบลลำพญากลางได้เล่าให้กับทีมงานฟังว่าหลังจากที่พบข่าวมีกลุ่มบุคคลอ้างเป็นตัวแทนรัฐบาลได้เข้ามาสำรวจสายแร่ทองคำเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาจึงได้สอบถามไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญากลางว่ามีหน่วยงานใดมาขอสำรวจแร่หรือไม่ จนได้พบกับใบประกาศของทางอบต.ว่ามีเอกชนในนามบริษัทฟ้าร้องจำกัดได้ขอเข้าพื้นที่เพื่อสำรวจแร่จริง
พื้นที่ที่น่าจะมีการมีการตัดแบ่งไปนี่มีประมาณกี่ครัวเรือนนะพี่
ประมาณ
น่าจะได้รับผลกระทบ
สามสิบกว่าครับ สามสิบหกที่ที่ผม คิดคิดนะ
ยายพี่น้องให้เน่า
คนละฝากคลอง
คนละฝาก
ในนี่ก็สามสิบกว่าแล้ว
แล้วก็วันนี้ตัวเองที่ได้มา
สี่พวกนี้ใบสรรพากรนี่
ที่ที่ได้มาร่วมกับผู้ใหญ่วันเนี้ยก็อยากจะมาเรียนให้ญาติทุกคนน่ะได้ได้ทราบว่ามันมีบริษัทฟ้าร้องจำกัดเนี่ยมายื่นขอสำรวจแร่ทับพื้นที่ ของทุกคนน่ะ เอาไปยื่นอุตสาหกรรมจังหวัด ขอถามว่าทุกคนรู้เรื่องนี้ไหมคะถ้าถ้ารู้เรื่องยกมือเลยถ้ามีใครรู้เรื่อง
ไม่รู้แล้ว
ถ้าไม่มีใครรู้เรื่องยกมือเลย ค่ะโอเคเอาลงได้ แล้วก็ขอขอถามว่าที่ผ่านมามีการเห็นการเข้ามาสำรวจไหมคะจากหน่วยงานไหนก็ก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามาขุดมาเจาะมาอะไรประมาณเนี่ยหินที่ดินของเราเนี่ยมีไหม มีใครเห็นบ้างไหมนึกดูสิ
ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่เห็น
แต่พยายามหาเคาะหินตามเขาตามไว้
เมื่อ
ปลูกปลายแดงๆอ่ะไอ้ผาแดงๆอ่ะ
เมื่อปีห้าหกที่ผ่านมาเนี่ยแหละช่วงประมาณต้น
พบเห็นมาสำรวจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถามดังๆเลยว่าใครเคยเห็นการเข้ามาสำรวจยกมือขึ้นเลยการที่เข้ามาโดยไม่รู้ว่าใครแหละ ใครเห็นมั่งถ้าเคยยกมือเลยจ้ะ
ถ้าไม่เคยก็ไม่ตรงเดี๋ยวฉันเห็นเนาะ
เห็นเห็นแบบไหนจะเล่าให้ฟังเลยเล่าที่ประชุมฟัง
มี
เขามีมียาม
รักมีอะไรนะมาเขา
มียามสะพายมา
มาหลายคนไหมพ่อ
บางทีก็มาคนเดียว มา
แล้วเขาก็มาทุบหินทุบอะไร
ทุบหิน
ผมไปป้าไปถามเอาเอาหินนี่เอาไปทำไม โอ้ไปวิจัยว่างั้นเอา
จากความสงสัยว่าในพื้นที่มีแร่ทองคำหรือแร่สำคัญทางเศรษฐกิจจริงหรือไม่จึงได้นำตัวอย่างหินในพื้นที่หลายหมู่บ้านของตำบลลำพญากลางและตำบลลำสมพุงไปขอให้สำนักวิเคราะห์วิจัยทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ทำการวิเคราะห์ตัวอย่างซึ่งผลปรากฏว่าในตัวอย่างที่นำไปตรวจทั้งหมดมีแร่สำคัญทางเศรษฐกิจอยู่กว่า สามสิบแปด ชนิดโดยมีแร่สำคัญคือแร่ทองคำเงินทองแดงเหล็กตะกั่วดีบุกและสังกะสีเป็นต้น จากข้อมูลที่ชาวบ้านเล่าว่ามีกลุ่มบุคคลจากบริษัทเอกชนที่ขึ้นไปสำรวจสายแร่ทองคำตามพื้นที่ต่างๆในทั้งสองตำบลนั้นทีมข่าวจึงได้ขึ้นไปสำรวจยังจุดที่มีการพบข้อมูลว่ามีการขึ้นมาสำรวจโดยไปที่วัดถ้ำนิมิตรซึ่งอยู่ในหมู่เก้าตำบลลำสมพุง
บอกโอ้หลวงพ่อว่าผมมาสำรวจแร่มาในนามของทางรัฐบาล
อืม
อันนี้
หลายคนไหมคะที่เข้ามา
วายเป็นทิพ
เป็นสิบคน
คือสิบคนขึ้นยี่สิบนู่นนะมั่งอยู่อยู่ในหน่วยเขาอยู่ตรงนี้อีกหน่วยหนึ่ง ที่เขากางเต็นท์กางอะไรวางสายฟงสายไฟอันตรายสายไฟแรงสูงอะไรที่เขาวางไว้น่ะที่เป็น สายสีเหลืองสีเขียวน่ะมีจุดหนึ่ง จุดจุดใหญ่ก็ตั้งอยู่ตรงต้นมะเกลือทางเข้าป่ากฐินน่ะนะ
ครับ
แล้วก็จุดหนึ่งเนี่ยเขาจะเดินสายจุดตีหินตาม
จากตัวที่เขามาสำรวจวางแนววัดเรานี่เยอะไหมฮะทั้งวัดครึ่งวัดเลยไหมหรือว่า
ทั้งหมดนี่เลยอ่ะ
อ๋อทั้งเขานี่เลยนะปัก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 ริบบิ้นเลยนะ
หมดนี่ ลูกนี้
ครับ
บริเวณในในที่ ที่วัดนี่หมดแหละ คุมไปถึงฝั่งฝั่งนู้น ฝั่งตรงต้นมะเกลือน่ะ ที่ว่าต้องติดติดติดกระถิ่กระตือ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็ อีฝั่งนี่ไปไปจนทุดทุดนู่นแหละ
ครับ
มันจะมีตะลุงของที่ว่าโยมจอกแกทำอยู่ใช่ไหมนะ
ครับ
ไร่นั่นมันก็ไปหมดเนี่ย เขานี่ก็ไปหมดนี่
ที่ที่แผนที่แปลงใหญ่ที่พระอาจารย์ได้ดูเดี๋ยวมันคุมเห็นตำบลเห็นหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านอยู่ในในลายนี้ในลายแผนที่แปลง
มันคุมหมดนี่แหละ
อ๋อหมดหมู่สองหมู่เจ็ดหมู่อะไรนี่ไปหมดเลยนะ
จนไปถึงไอ้อะไร ไอ้ตรงนี้มันเขต ข้ามไปจนถึงเขตลพบุรีแหละ
โดยพื้นที่ที่สำรวจส่วนใหญ่จะเป็นการอยู่ตามแนวเขาซึ่งสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินจากการตรวจสอบจุดสำรวจเราเดินจากลานวัดใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเราก็ได้พบกับจุดที่ชาวบ้านพบสัญลักษณ์ก็คือมีการผูกริบบิ้นสีชมพูมีรหัสจดค่า จี พี เอส พิกัดดาวเทียมไว้ด้วย ซึ่งชาวบ้านแจ้งว่ามีการผูกริบบิ้นนี้ไว้ตลอดแนวสันเขาทั้งลูกเลย นอกจากนั้นเรายังได้สำรวจจุดที่มีการมากระเทาะหินซึ่งคาดว่าน่าจะมีแร่ทองคำโดยกลุ่มคนดังกล่าวได้มีการนำเอาตัวอย่างก้อนหินกลับไปวิเคราะห์เป็นจำนวนมาก จากพฤติกรรมกลุ่มคนเหล่านี้ชาวบ้านและพระสงฆ์ไม่ได้รู้เลยว่าเขามีวัตถุประสงค์นั้นเพื่ออะไรเข้ามาทำอะไรเป็นเอกชนหรือไม่หรือเป็นหน่วยงานของภาครัฐจริงหรือไม่เพราะไม่มีการแจ้งการประชาสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งชาวบ้านเริ่มเป็นกังวลว่าถ้าเป็นพื้นที่ของการทำเหมืองแร่จริงๆแล้วชาวบ้านต้องถูกให้ออกจากพื้นที่ที่อยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อที่สำคัญก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าพวกเขาเหล่านั้นจะไปอยู่ที่ใด
เนี่ยต่อไปบ้านเรามันจะไม่เป็นป่าแบบนี้นะมันจะโดนทำลายนะเพราะว่าเขาว่ามันมีแร่แล้วเขาจะมาสัมปทานทำแร่ นี่เขาพูดอย่างนี้จ้ะ
สัมปทานทำแร่แล้วแสดงว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แนวแร่ก็อาจจะ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะรู้แต่ว่าเขามาปักธงแต่ว่าพระท่านก็คงคงจะซักไซ้ถามอะค่ะ ก็เลยเล่าให้เราฟัง
กังวลใจไหม
ก็อยากให้มันเป็นที่เกษตรกรรมอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้มันเป็นแร่หรอกค่ะไม่อยากมันจะมีก็ให้มันอยู่ใต้ดินนั่นแหละ
ไม่ได้อยากได้สตุ้งสตังค์ไม่อยากร่ำรวย
ไม่อยากได้ค่ะอยากให้อยู่แบบเกษตรกรรมอย่างเงี้ยค่ะพออยู่พอกินทำมาหากินบนพื้นดินดีกว่าอันนั้น ให้มันอยู่ในนั้นแหละอยู่แบบนี้ค่ะแบบพอเพียงเหมือนในหลวงท่านสอนดีกว่าคนเราต้องแสวงหาอะไรมากมายเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ถ้าเกิดอนาคตจริงๆมีคนได้สัมปทานแล้วเข้ามาแล้วต้องเวียนคืนจริงๆเนี่ยแนวทางเราจะเป็นยังไง
ต้องรวมกันต่อสู้ค่ะ
อ๋อสู้นะ
ค่ะสู้ค่ะ เพราะว่ายังอยากเห็นมันเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะจนหมดรุ่นเราอะค่ะ
จนชาวบ้านเริ่มได้มีการรวมตัวกันเรียนรู้และพร้อมที่จะทำทุกอย่างในวิถีทางแห่งการคัดค้านไม่ให้มีการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้อย่างแน่นอน อาทิแก่นเมืองถ่ายภาพอุดรแสงอรุณทีมข่าวสังคมอาชญากรรมรายงาน